สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ เปลี่ยนแปลงความคิดให้เหมือนพระคริสต์ แล้วนิสัยจะเหมือนพระคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงสอง ได้บอกว่า พี่น้องเพื่อเห็นแก่พระคุณความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องท่านให้ยอมมอบอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย พร้อม สมอง ความคิด และสติปัญญาของท่าน เป็นเหมือนกับที่ได้รับการชำระแล้วด้วยพระคุณให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ บริสุทธิ์ สะอาด ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสมบัติส่วนตัวของพระเจ้า ที่พระเจ้าสามารถรับได้ และเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า เป็นการกตัญญูต่อพระเจ้าที่สมควรในวิญญาณของเราที่ได้บังเกิดใหม่โดยพระคุณพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณและความจริง อย่ากระทำตามระบบของโลกนี้ ซึ่งขัดแย้งกับทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ แต่มายอมรับการเปลี่ยนแปลง โปรแกรมในสมอง ความคิด สติปัญญาแบบเดิมเสียใหม่ เพื่อท่านจะสามารถรับรู้ว่า อะไรที่เป็นความต้องการของพระเจ้า อะไรที่ดี และอะไรที่ดียอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบในสายตาของพระองค์ ตามแผนการของพระเจ้าในพระคริสต์ที่วางไว้ให้กับท่าน จะได้กระทำตามความคิดใหม่นั้น การดำเนินชีวิตของเราซึ่งเป็นผู้เชื่อ เรามีอยู่สองทางให้เลือกเท่านั้น ทางหนึ่งเกิดประโยชน์ อีกทางหนึ่งให้โทษ เราไม่สามารถเลือกกระทำทางที่ผิด และหวังผลที่เป็นประโยชน์ที่ดีได้ แม้ว่าเราจะได้รับความรอดอยู่ในสวรรค์เป็นลูกของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วก็ตาม เราสามารถที่จะเลือก เชื่อพระวิญญาณเพื่อให้ได้รับผลที่เป็นพระพรตามมา หรือเลือกที่จะดับพระวิญญาณเพื่อทำตามกิเลสตัณหาของเนื้อหนัง แล้วรอรับผลเสียคือความทุกข์ตามมา แต่ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนก็ตามนะครับ วิญญาณของเราก็ยังคงเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า พระเจ้ายังคงรักเราดังแก้วตาดวงใจ ยังคงอยู่ฝ่ายเรา คอยช่วยเราให้ได้ดีเสมอ จงจำไว้ว่าในโลกวิญญาณนั้น ด้วยความเชื่อในข่าวดีของพระเยซู เราได้เกิดใหม่แล้ว วิญญาณเราเชื่อมสนิทเป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณของพระเยซู เราเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งของร่างกายที่มีพระเยซูเป็นศีรษะ พระเจ้าอวยพรครับ